สวัสดีครับผม แฟนเพจแฟนคลับ FC ทุกคนทุกคน ญาติสนิทมิตรสหายน้ำเนาะครับเนาะ วันนี้กับวันที่15ครับผม เดือนเมษายนพ.ศ. 2566ครับ วันนี้ฮั้วเฉ่าเย่าพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนานะครับนะ สิลงไร่ลงนาแล้วเพิ่นสิขายยกออกเบิดเนาะครับเนาะ มี5ตัวครับผมคอกนี่ นี่แม่ลูกลูกผู้ครับผมแม่เพิ่น บ่โดนก็สิสมนะครับนี่ลงนาสมจังไดก็สมครับนี่แม่นี่ เพราะว่าช่วงนี้ลูกเพิ่นดึงนมจอยอยู่นะครับเนาะยังบ่ทันสมครับ มีอยู่5ตัวนี่ครับ แม่ลูกคู่หนึ่ง เบิ่งใกล้ๆจักหน่อย แต่ว่าตัวแม่เพิ่นขาทกด้วยครับนะ นี่นะครับ หัวนมครบถ้วนสมบูรณ์ดีครับผม เป็นงัวแดงๆออกบดๆนะครับเนาะคอขาวดำ ในด้านบดๆนี่บ่บกพร่องหม่องใดครับผม คอขาวดำใบหูดำ ลูกตัวที่สองครับเนี่ย งัวเขารุ่นธรรมชาติพร้อมนะครับเด้อตัวลูกเพิ่น เบิ่งซุ้มนี้ก่อนครับ อยู่ใกล้กันเนี่ยนะครับ โอ้ นี่ครับอีก3ตัว ซื้อหาได้6ตัวนะครับเด้อรับประกันท้องเนาะครับเนาะนี่ครับตัวท้อง แม่นี่ความสูงอยู่ที่ระดับเดียวกันนะครับเด้องัว อยู่ในเกณฑ์137 138เนาะครับเนาะ แต่140แล้วครับผม ในเกณฑ์นี้นะครับเนาะ นี่ตัวนี้ครับท้อง ก็มีตัวผู้ตัว มีงัวถึกอยู่2ตัวนะครับเนาะ นี่ครับ3ตัวนี้3 4 5เนาะครับเนาะ ซื้อหาได้6ตัวครับ ในราคาเปิดยกไว้นะครับเด้อ เปิดยกไป 120,000 บาทเนาะครับเนาะ 120,000 บาท ส่งฮอดหม่องฮอดบอนนะครับเด้อ เดี๋ยวเบอร์โทรฮั้วเฉ่าเย่าสิวางไว้ใต้คลิปให้เนาะครับเนาะ ทุกนี้บ่ทกบ่ถอนนะครับเด้อ เนี่ยครับแม่นี่นะครับท้อง รับประกันท้องพร้อมครับเนี่ยแม่นี่ ผมโตมาเนาะครับเนาะ ผมโตพอพันธุ์ ตามบ้านนะครับ แต่ว่ากระบะมันตัวใหญ่อยู่เนาะครับเนาะ ว่ามันแดงนะครับ ตามสไตล์ที่ FC มักเนาะครับเนาะ แม่นี่สาว สาวของแท้ครับนี่บ่ทันผ่านการมีลูกมาอยู่นะครับเนาะแม่นี่2 3 4ตัว5ตัวซื้อ5ได้6ครับ ถึงนี่สำหรับแฟนเพจแฟนคลับ เพิ่งว่าอยากแยกไปก็จังโทรมาเด้อครับเด้อ เอาเจ้าตัวผู้ได้บ่เนาะเพิ่งว่าอยากได้แต่แม่ลูก ลูกผู้แดงๆได้บ่เนาะก็จังทักมาโทรมาครับผมนี่ฮั้วเฉาเย่าเปิดไว้ ก็ให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเนาะครับเนาะ5ตัวนี้ซื้อ5ได้6นี่120,000 บาท ต่อรองได้คือเก่าเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปฮั้วเฉาเย่าเนาะครับเนาะ ที่สำคัญก็ งัว ชุดนี้เนาะครับเนาะ ฮั้วเฉาเย่ารับส่งให้ฟรีอยู่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวคลิปนี้มื้อนี้ก็ สิให้แฟนเพจแฟนคลับ FC ของฮั้วเฉาเย่าต่อรอง กันเองเลยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิไปขอเบอร์โทรกับเจ้าของเพิ่นให้นะครับเด้อ ตามนี้ครับผม ในด้านขาทกขาถอนแม่นี่เพิ่นทกถอนครับ แต่ว่าสองตัวนี้นี่บ่ทกบ่ถอนนะครับเนาะ ตัวหนึ่งไปห่มพุ่นแหละครับ ตัวหนึ่งไปพุ่น นี่นะครับเดี๋ยวสิขอ เบอร์โทรจากเจ้าของเพิ่นให้เนาะครับเนาะ เน้นย้ำมา เมื่อชุดนี้ต่อรองได้นะครับเด้อ
090368 47
ครับ นี่ครับพ่อบ้านเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นจูงงัวอยู่ ยังขอเบอร์โทรกับแม่บ้านเพิ่นครับ ครับ
090
ครับผม090
368
368
4765
4765นะครับเนาะพิกัดหม่องอยู่
บ้านหนองแซงจ้ะ
บ้านหนองแสง ครับผม คิดมักอยากได้ให้ว่า แฟนเพจแฟนคลับสิมาต่อรองให้ว่าอยากมาแยก ไปเนาะครับเนาะ ก็จังทักมาโทรมาหาเพิ่นนะครับเด้อ ตกลงกันได้แล้วก็จัง ให้ฮั้วเฉาเย่าไปส่งให้ก็ได้เนาะครับเนาะหรือว่าแฟนเพจแฟนคลับมีรถมารับส่ง มารับเองก็ได้นะครับเด้อ ตรงนี้ก็ แฟร์ๆนะครับผม มีขาทกตัวเดียวเนาะครับเนาะ
แม่นแต่ตัวแดงน่ะ
ครับผม นอกนั้นก็รับประกันค่าทกให้รับประกัน ซื้อหาได้6ตัวเนาะครับเนาะ เป็นมันจักเดือนแล้วก็ครับแม่เนี่ย
จักเดือนละ
ว่าสิออกกันยานี่
ออกกันยานี่
โอ้สิออกจะจ้อเนี่ยครับ
กันยานี่
ซื้อแล้วก็ได้ของแถมโลด
ได้ทั้งงัวน้อยพร้อมได้ทั้งกินน่องพร้อมแล้วครับเนี่ย
กินน่องพร้อม
สำหรับ FC สำหรับแฟนครับอยากกินน่องงัวนะครับเนาะเอาไปเบิ่งใกล้ๆอีกเทื่อนึงครับ
ซื้อหาได้หก
คือเฝ้าเสาไว้แท้พันธิว่า ไม่เบิ่งคักๆแน่พันธิว่าเอาเบิ่งใกล้ๆอีกเทื่อนึงครับ นี่นะครับหาตัวนี้แหละครับผม คอเขาดำดี แม่นี่ผ่านการเป็นลำปีมาแต่ว่าเสาตะโดนเนาะครับเนาะเพิ่นเป็นแต่น้อยๆพุ่นครับ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังดอก
ไปจูงมาพร้อมกันออกแดดบ่ได้ไปจูงมา
นี่แหละครับ หาตัวนี้แหละครับผม แต่แม่นี่ก็ ได้การดีอยู่เนาะครับเนาะ ส่งลูกดีอยู่ครับแม่นี่ ถึงค่าเพิ่นสิทบเพิ่นก็ ส่งลูกดีอยู่ครับผม แต่ทุกมื้อนี้มันก็ สำหรับแฟนเพจแฟนครับอยากเอาไปตัด เพิ่นหมอมาชิบให้เนาะครับเนาะเพิ่นก็เซาคือเก่าเด้อครับเด้อของฮั้วเฉาเย่าก็มีอยู่ตัวหนึงคือกันครับผม แนวนี้เนาะครับเนาะ เอาละ คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ แฟนคลับแฟนเพจ FC ทุกผู้ทุกคนคลิปนี้ก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ